สวัสดีครับ
ติดตามช่องส่องพระส่องบุญ
ส่องพระส่องบุญ ตอนนี้เรามาถึง อี พี ที่เก้าแล้วนะครับเก้าแล้วครับ
เก้าแล้วครับ
วันนี้เรามาชมเสือแปลกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมอันนี้หน้านั้นแปลกจริงๆนะ หน้าเหมือนแมวเลยนะ ช่างศิลปะช่างแกะเนี่ยเนี่ยว่าผมบอกว่าช่างมีตั้งสี่ห้าคน ก็แกะแล้วแต่จินตนาการของช่าง แกะมันแปลกสองอย่างคือไง แกะอันแรกก็คือหน้าท้องจะมีเสือแม่ลูกอ่อนนะฮะ อันนี้ตัวเมียนะฮะ เป็นเป็นเสือแม่ลูกอ่อนแล้วแกะมีเสือเดี่ยวข้าง เสือเดี่ยวข้าง และหน้าตาเนี่ยเห็นไหมหน้าหน้าไม่เหมือนเสือหน้าเหมือนแมวจริงๆนะแล้วยิ้ม <laughs> นี่นี่เรียกว่าช่างเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความก็อะไรนะ
ละเอียดอ่อนพิถีพิถัน
เออ เออแต่ว่าเอออยากจะแกะเนี่ยแล้วก็แกะหน้าเหมือนแมวแล้วก็ยิ้มนะครับแต่
อาจจะเป็นโครงสร้างเกี่ยวกับเขี้ยวเป็นไปได้ไหมอาเตียครับ
เป็นไปได้ เป็นตัวเขี้ยวที่เอามาดูแล้วอย่างที่มาออกมาแล้วก็ก็จินตนาการว่าควรจะแกะอย่างนี้เขาก็อยากจะแกะแกะสไตล์นี้เขาก็แกะอยู่ที่ช่างนะเนี่ยบอก handmade เนี่ยแกะด้วยมือก็อย่างเงี้ยโทนสีเห็นไหมโทนสีเสือที่ตั้งแต่ผมเอามาให้ชมทุกตัวเนี่ยโทนสีมันจะออกเป็นสีออกส้มๆนะฮะนะเป็นเนื้อเนื้อเทียนเทียนผมว่าเทียนเทียนเทียนไขสีส้มนะฮะสังเกตดูเทียนไขสีส้มกันเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยสีนะฮะแล้วก็ใหญ่หน้าเหมือนแมวเนี่ยนะแต่ว่าศิลปะการแกะสไตล์การแกะเขาก็ไม่ทิ้งทิ้งลายช่างไว้เห็นว่า
ครับ
ดูนะ การแกะตัวเลอะเลอนะให้ชมตัวเลอะเลอเลอะเลอนี่เป็นลายเซ็นของหลวงพ่อปานนะฮะลายลายเซ็นคมมาก อย่างที่ผมบอกว่าเออแล้วก็เห็นไหมตรงนี้เขาจะมีมีลายเซ็นเหมือนกันนะเป็นเลข เจ็ดหรือเลขเก้าเนี่ยตรงข้างๆเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมียันยันอุนะฮะ
ครับ
ยันอุ ยันอุแม้แต่ตัวเล็กตัวตัวเล็กตัวนี้ก็ยังมียันอุเลยนะตัวเล็กไม่แต่
อยู่ตัวไหนครับอาเตียครับ
อยู่ตรงตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยเนี่ยตัวเล็กๆตรงขาเนี่ยเล็กๆยังมียันอุเลยนะอาจารย์
อื
ดูให้ดีนะถ้าชมให้ชัดๆเนี่ยจะเห็น
ม
เนี่ยนิดเดียวก็ยังยังเซ็นเลยนะตัวแม้แต่ตัวตัวลูกอ่อนนี่ยังเซ็นเลย นะ นะมียันใต้ฐานเนี่ยเขามีเซ็นถึงสามยันด้วยกันนะมียันยันเลือเรือ
ครับ ครับ
นะแล้วมียันสาริกาหรือยันยันก่อย่า แล้วก็มียัน อุ
ครับ
ยันอุมีสามยันนะฮะ
ครับ
อยู่อยู่ใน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 ตัวเดียวกันเนี่ยคมชัดมากเลยฮะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะหมุนให้เขาดูครับ
อืม
อ่า นี่เจอครับ
เจอไหมฮะ
เพราะว่ากระทบแสงนิดนึงเจอครับ
อ่า แล้วให้อาจารย์อธิบายหน่อยว่ายันสาริกาเราจะบอกให้ทุกครั้งว่ายันกอย่าหรือเรียกว่ายันสาริกาอันนี้ความหมายมันคือ
ใช่ครับ เอาไว้ให้คนหลงไหลได้ปลื้มเมตตามหานิยมนะครับทุกท่าน
อ่าแล้วก็ยันอุล่ะครับ
ยันอูก็ เรียกว่าจริงๆก็มีหลายสำนักก็คือบางสำนักเขาก็บอกว่าเป็นที่มาที่ไปของ มหาเทพสามพระองค์อันนี้แก่ พระศิวะพระนารายณ์พระพรหมที่ก็ชอบท่องว่าอุอามะมะอาอุนะครับคงกระพันชาตรีทุกอย่าง
อุนะครับผม นะอืม
นะครับ แล้วก็มีเลขเจ็ดเลขเก้าเนาะ
อืม
เป็นมงคลโสรสนะครับ
ครับผม อืม
อาเตียครับสเต็ปแรกดู
อ่า หน้าแมวเห็นไหมตอนนี้หน้าแมวเนี่ยหน้าเหมือนแมวจริงๆหน้าแมว หูหนู ตาลูกเต๋านะ
ครับ
หน้าแมวหูหนู ตาลูกเต๋า
ตัวน้อยยังเป็นนะครับตัวน้อยก็ยังมี
ใช่ก็มีแม้แต่ตัวน้อยก็เหมือนกันการแกะก็หน้าตาเหมือนกันเหมือนกันส่วนตรงขาเนี่ยนะขาหน้าเนี่ย
ครับ
ก็มีลงลงคำว่าอุอยู่นะอืม
มีเล็บครบ
ครบฮะสี่ฮะ
หน้าสี
ห่ลังสี่รวมแล้วเป็นสิบหกมงคลโสรสนะฮะอันนี้ผมย้ำเสมอ นะให้เอามาชม
นะครับเรามาชมกัน
จะได้จะได้ชมว่าเขี้ยวเสือแท้เป็นไงเพื่อ
เราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ
ทุกคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆดูให้ชินตา จะได้ไม่พลาดกับการ
เวลา
ได้ได้ได้เสือแท้ของเขี้ยวเสือแท้
เวลาเราไปช้อปปิ้งตาม
ที่ไหน <laughs>
จตุจักร
อ่า
หรือสนามหลวง
หรือสะพานควายอ่านี่แนะนำให้นะหมายถึงว่าสถานที่ตอนนี้เขาย้ายเขาย้ายไปอยู่แถวนู้นหมดแล้วนะครับ
นะครับ ขออนุญาตวางตรงนี้นะ
เดี๋ยวนี้สนามหลวงไม่มีแล้วนะครับอ่าเอาแค่นี้ก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยว ได้ครับ
อ่า
นี่คือ
โทนสีเห็นไหมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะฮะโทนสีเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะโทนสีเป็นสีเดียวกันหมดเลย
นี่คือช่างเดียวกัน
ช่างเดียวกันแกะแบบเสือแปลกเนี่ยเสือแปลก
อาเตียมีเก่าแบบเก่าแกะ เก่าเก็บเก่าใช้เก่าแช่น้ำมัน
มีหมดฮะแช่น้ำมันแช่น้ำมันเนี่ยผมเองไม่มีมีตัวอย่างให้ดู
ครับ
โอ้มันแช่จนฉ่ำเลยฮะมันมันมันไม่แช่นะมันมันทอดเลยฮะ
ก็
<laughs> ทอดแบบปลาท่องโกเลยฮะมันทอดทอดจะสีน้ำตาลฉ่ำฉ่ำเลยฮะฉ่ำเยิ้มเลยฮะ
ก็ต้องระวังเนาะ
แต่อยากให้ดูชมของแท้
ของแท้ดีกว่า
ถ้าคุณชมของแท้ชมบ่อยๆให้ชินตาคุณมองเนี่ยเหมือนกับที่ผมย้ำเสมอว่าเหมือนกับแฟนเราอ่ะเราดูหน้าตาแฟนเราหรือว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยเราไปที่ไหนก็ไม่พลาดเรา
นะครับ
ไปที่ไหนก็อ้าวเนี่ยนี่ครอบครัวเราแฟนเรา
ครับ
นะเสือก็เหมือนกันเราชมบ่อยๆชมบ่อยๆชมจนชินตาพอเราชมชินตาเนี่ยเราไปเนี่ยไปไหนมองแป๊บเดียวว่าเอออันเนี้ยเป็นเสือของพ่อปาน
ที่กว่าจะได้ของแท้นะเดี๋ยวจะให้ดูว่าอาเตีย โหจะพูดคำว่าเจ็บตัวก็ไกลอยู่เนาะก็ประสบการณ์ดีกว่าเนาะ
<laughs> เออ
จะได้มีประสบการณ์นี่คืออาเตียก็
ได้ได้ผิดผิดถูกถูกกันมาโดนมานะเออใหม่ๆเนี่ยจับเสือเนี่ย
สมัยใหม่ๆนะครับ
ไปจับเสือเนี่ยโดนเสือกัดมามันมันไม่ใช่น้อย
<laughs> อันนี้จับเสือมือเปล่าครับโดนแบบนี้มาเลย
<laughs> เนี่ย ตอนนี้อย่าไปจับเสือมือเปล่าแล้วฮะเรามีเรามีของของของเครื่องมือให้ให้ให้จับเสือแล้วอืม
<laughs> เครื่องมือ สมัยใหม่นะครับ อาเตียที่ผมเคยดูนะเขาบอกว่าอันนี้เซียนก็พูดกันว่า ถ้าเราไปดูหนังสืออย่างเดียวอ่ะบางทีก็
ก็โดน
โดนหลอกก็มีนะครับ
ใช่ แม้แต่เราเราดูในโทรศัพท์นะเราดูแล้วมันเออเหมือนมันแท้ เช่าออกมาก็อาจจะ
ปตอนหวานโดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกันก็โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันแต่ที่ผมถึงบอกว่าถ้าจะให้ดีต้องไปดูของจริง
นะครับ เนาะ
ของจริงแต่นี่นี่ผมบอกว่าอันที่ผมให้ให้ชมอย่างเงี้ยนะเราอาจจะดูดูแล้วมันอาจอาจจะไม่ไม่เหมือนกับ
ครับ
เราดูของจริง นะ
อันนี้คือเขี้ยวเสือแต่ไม่ใช่หงส์หลวงพ่อปาน
เขี้ยวเสือที่ผมเคยเช่ามาแล้วผมโดนโดนมาแล้วน่ะ แล้วบอกให้พี่ๆน้องๆได้ชมว่า
ครับ อันนี้คือส่วนน้อยนะ
อันนี้ส่วนน้อยมีเยอะแต่ว่า
มีเยอะ
เยอะนะอันนี้คือเขี้ยวเสือทั้งหมดนะฮะ
ๆมีอันนึงที่ผมคุยกับอาเตี๋ยว่าเกือบจะใช่เลยนะอาเตี๋ยเนาะแต่โอ้โห
ใช่เออมันแต่ไม่ไม่ใช่นี่
ลายแต่ว่าลายเซ็นนี่
ไม่ใช่
ดูครับลายเซ็น
นะครับ หน้าตาเหมือน
เหมือนมากนะอาเตี๋ยเนาะ
เหมือนมากเลย ทำและใกล้เคียงมาก
นี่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 ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าลายเซ็นเป็นแบบไหนนี่อันนี้หนึ่งอาจจะเป็นแต่ตัวดูแล้ว
อาจอาจจะโดนนะถ้าถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่ดูจนช่ำชองนะโดนนะโดนแต่ว่าได้เขี้ยวเสือ <laughs> ถือว่าได้เขี้ยวเสือแล้วกันถ้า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 จับอย่างเงี้ยก็ได้เขี้ยวเสือแต่ไม่ใช่ของหลวงพ่อปาน
<laughs> เนาะ เขาก็มีอิทธิฤทธิ์ของเขา
อ่าก็เขี้ยวเสือคือหมาอำนาจอยู่แล้วล่ะเขี้ยวคำว่าเขี้ยวมันมันมีอำนาจในตัวแต่ว่าถ้าได้ของหลวงพ่อปานเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันภูมิใจอะฮะ
ครับ อุ่นใจ
อืม อุ่นใจ
อุ่นใจ
อุ่นใจภูมิใจ
เนาะยังไงก็
เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยนะผมมาเนี่ยอย่างสมมติอ่ะคุณไปเดินตลาดเนี่ยมันปะปนกันเนี้ยมันปะปนกันเนี้ย
ครับ ครับ
คุณจะดูออกไหมว่าอันไหนคือเขี้ยวเสือให้สังเกตเนี่ย หัดชมเนี่ย
นะครับกองกองไว้ถือว่ากองกองไว้
กองกองไว้เนี่ยเออเนี่ยมันเพราะบางทีเราไปเนี่ยกองไว้เนี่ยเราเออเรามองเราดูคลิปบ่อยๆว่าเออเนี่ยมันปนทั้ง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 ของหลวงพ่อปานและไม่ของหลวงพ่อปานแล้วก็เออจะให้สังเกตนะฮะอ่ามันมองอันดับแรกต้องดูสีสีมันเมื่อเสียสีเทียนสีเทียนส้มของเทียนไขอะนะพอมองเห็นสีเออเนี่ยมันไม่เหมือนใครเลยไม่เหมือนชาวบ้าน
ครับ ครับ
แป๊บเดียวเราดูสีพอเห็นสีปุ๊บเราก็จับขึ้นมาดูพอดูปุ๊บเราก็มาดูหน้าตา
ครับ
หน้าตาเราก็จำ step ไว้ว่าว่าหน้าแมว หูหนู ตาลูกเต๋าตรงไหมอ่า step สอง อันต่อไปคือดูเล็บ
เล็บ
เล็บต้องสี่นะที่ผมบอกว่าหน้าสี่หลังสี่
ครับ ถ้างั้นมันจะไม่เป็นมงคลโสรส
ใช่หน้าสี่หลังสี่แล้วต้องดูให้คมด้วยนะ
ครับ
เล็บต้องคมด้วยนะแล้วต้องต้องละเอียดด้วยนะต้องมองมองนะทำไมมันปะปนกันเนี่ยเราก็เออดูดู เออให้ดูในคลิปเออมันใช่พอใช่เสร็จปุ๊บ ต่อไป step ต่อไปก็ดูลายเซ็น
ครับ
อ่าลายลายเซ็นลายเซ็นอย่างที่ผมบอกว่าเลอะเลอมันจะส่วนใหญ่เลอะเลอเนี่ยนะก็จะเซ็นอยู่ตรงตรงเขาเรียกว่าตรงน่องน่องเสือนะเลอะเลอจะเซ็นอยู่น่องเสือเลขเจ็ดหรือเลขเก้าเนี่ยจะอยู่ตรงตรงคาง
ครับ คาง
คางต้องมีนะ
ครับ
ทุกทุกตัวจะต้องมีคางของเสือเนี่ยต้องมีตรงคางเนี่ยตรงขาเสือ
ส่วนใหญ่จะเป็น
ส่วนใหญ่ตัวเป็นตัวตัวอุตัวอุนะฮะอย่าอย่าพลาดจะเป็นตัวอุแล้วก็ต้องรู้ว่าเออมันมียันกอย่าไหมยันกอย่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเป็นเสือที่ไม่เต็มเขี้ยวนะครึ่งเขี้ยวส่วนใหญ่จะจานอยู่ใต้ฐาน
อุ ครับ ครับ
นะแล้วก็ดู ยันไอ้สาริกาเนี่ยยันวนเนี่ย
ครับ
มันมันวนง่ายเขาทำง่ายมันน่าจะวนง่ายเขาก็ทำนะแต่ว่าดูดูดูขาเนี่ยเล็บเนี่ยตรงเล็บเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะได้
อ่า นะครับ ไม่น่าใช่เห็นไหมครับว่า
แล้วความละเอียดก็ไม่ใช่
เลขเจ็ดก็มี
อ่า
นะครับ
เลียนแบบเห็นไหม
นะครับหางอะไรก็จะแบบนี้แหละครับคล้าย
นะความนะให้ให้เนี่ยปลอมปนกันเนี้ยก็ให้ดูสังเกตว่าเนี่ยเออ จับขึ้นมาก่อนแล้วก็มาดู ตามสเต็ปที่บอก นะ
ๆคือเขาก็จะมีเส้นเลือดเส้นลายของเขาเนาะอาเตี๋ยเนาะนะ
นะอืม
ผมก็จะเห็นสีแล้ว
อ่าสีเสร็จปุ๊บมาหมุนดูอ่าความละเอียดมีไหูม
แล้วก็มาหมุนดู หมุนด ใช่ครับ ดู
หน้าตา
หน้าตาหน่อยส
อืม
ิ นะครับ นี่อาจจะเป็นช่างคนเดียวกันได้เนาะ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ต้องเอากล้องมาส่อง
ใช่ครับส่องหน่อยนึ
ส่องลายเซ็นอ่าส่องลายเซ็น
ง
ความละเอียดมีไหมถ้าถ้าลายเซ็นหยาบนี่ผมว่าเราเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปนั่นเลยฮะอืม
ส่อง เดี๋ยวนี้เขาทำได้
ใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียง
ใกล้เคียงมากๆนะครับ
นะ
น่าจะประมาณนี้เนาะอาเตียเนาะ
นะ กันมาก
ได้ครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง
เอ่อพระส่องบุญนะครับ
ส่องพระส่องบุญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมกับอาเตียด้วยนะคร
และขัอให้เพื่อนๆพี่น้องโชคดีในการจับเสือหลวงพ่อปานนะครับ
บ ขอบคุณมากคร
<laughs> สัวัสดีครับ <laughs>
บสวัสดีครับ